สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองฝึกออกคำสั่งไม่ใช้เสียงหลังจากไม่ได้ทำมานานนานนะครับ ช่วงที่กลับมาฝึกใหม่ๆก็จะจำไม่ค่อยได้นะครับ พี่ก็จะให้สัญญาณเสียงประกอบนิดหน่อยโอ้ยหลงเลยเนี่ย พี่บอกให้คอยแล้วก็บอกให้ดาว ดาวนี่ก็คือนอนลงนะครับ แต่ว่าผมเป็นหมาไบลิงโก้แล้วก็โรครับ แล้วก็คอยอีก แล้วก็สูง สูงคือกระโดดครับ แล้วก็คอยอีกละ คอย คอย อันนี้ก็คอยให้นั่ง ให้นั่ง แต่ผมไม่อยากจะสนใจ เราจะให้ความสนใจกับถนนดีกว่ารถกำลังมา นั่งก็ได้แต่หันหน้าออกละกัน ประหนึ่งว่า เออ ไม่ได้ฟังคำสั่งพี่นะ มีอะไรเนี่ย อ๋อ กระโดดสูง ไม่โดน ไม่โดน หนักท้องกินข้าวเยอะไปหน่อย ข้าวค่ำเยอะ หนักท้องจริงเลย โอ้ย เอาใหม่เนาะ เอาใหม่เนาะ ผมหนักที่ปุ่มเมื่อกี้อ่ะ โดดไม่ขึ้นเลยอ่ะ เอามาได้ไหมพี่ขอนมด้วย โห อร่อยจังเลย ฟินฟิน เดี๋ยวพี่จะลองใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบอกนะ พี่เขาจะให้ผมไปคอยอยู่อีกซีกโลกหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะเข้ามาในซีนกล้องเนาะ มาในเฟรม มันว่าพี่มาละ มาละ พี่บอกอะไรวะ มานี่ โห ผมก็มาอย่างไว คอยนั่งลงด้วย โห เก่งมากเลย อันนี้ดาว ถ้าจะจำไม่ได้แล้วนะดาว ดาว เอามือบอก เอามือบอก ไม่ใช่พี่บอกให้ดาว เออ ถูกต้องนะครับดาว โลด้วยโล โลก็คือกลิ้งอ่ะแหละ แล้วก็สูง แล้วก็ spin spin ก็หมุนนะครับ ผมเป็นหมา bilingual เอามา five ก่อน five อีกค่ะแม่ เด็กดี อีหยังนี่ อีหยังนี่ดาวอีกแล้ว โอ้ย บ่สอบเลยว่ะ ได้ขนมแม่นบ่ทีนี้ โอ้ ได้ขนม โอ้ ดีแท้ๆ ชอบตรงขนมนี่แล้ว ให้ทำอะไรอีก คราวนี้ผมจะโดนให้ดูนะ โอ้ แม่นยำมาก ได้ไปแล้ว บอกแล้วผมก็กระโดดได้อยู่ แล้วก็ได้ขนมไปกิน เฮ้อ บ่หายเด้อ ของผมแหละตัวขับใด <laughs> โอ้ แต่ขนมคือเก่า เด็กดีอีกต่างหากว้าย เป็นภาษามือผมก็จะลืมๆหน่อยนะคะอะคอย สูงสูงโอ้ตัวปิวเลยผมโดดเก่งมากอันนั่งครับอันนี้ให้นั่ง อันดาวอีกแล้ว โอ้ยสายหัวนิดนึงแต่ก็ดาวอัลโลด้วยโลแก้วแก้ว ขออีกแล้วขออีกแล้ว สเปนครับที่ในสเปน โอ้แก้วแก้วบอกว่าผมมันสลาดเด้อะขอมือก็ได้มือขอมือก็ได้มือ ขอไฟก็ได้ไฟขอไฟก็ได้ไฟอีกโอ้แก้วเก่งอีกแล้วเด็กดีได้กินฮอดขนมได้เป็นฮอดเด็กดีโอ้ย เฮ็ดซ้ำนี่ กินเป็นกันแล้วมั้งอะสูงโอ้ครับมันหลุยครับมันหลุยมันมึนนะขวดมันลื่นมันลื่นนิดนึงแต่ผมได้อยู่นะเมื่อกี้นะเป็นสกอร์ให้ผมเนาะ นั่น พี่บอกให้คอยแต่มีขวดในมือมันก็สับสนด้วยนะอ้าวสูงบันบาดบาดดอยได้อยู่ ฮะแล้วตัว เศร้าเมื่อย เหนื่อยบ่ฟังเด้อเฮ็ดดูล้ำก็ย่อยบ่ติเนาะอาหาร บ่ให้พ่อแม่ บ่ต้องขอ ไม่ให้ ขนมมารอบ่เอาแต่ขนมขวดบ่ต้องเอา อยากได้มาหยิบเอาเอง <laughs> เฮ้อว่าแล้วตัว เอาอะไรอีกที่นี่ สูงอีกโอ้ยโอ้ยโอ้นั่นได้อยู่สองรอบได้โอเคแก้วแก้วได้กินขนมอีก <laughs> อะไรอีกที่นี่อะไรอีก มันจะเอาอะไรอีกพี่เวลานี่ก็เดินคอย กำมือแบบนี้ให้คอย แล้วก็สูงอีกโอ้โหแก้วคอยนั่ง ดาวโอ้ยบ่ได้ดาวแล้วหายมือแล้วมันง่ายกว่า อะโลโลคือเก่า โอ้คอยอีกแล้ว อันมุนของหมัก โจแก้วบ่ครับ ไฟแล้วนะไฟ มือ โอ้ยแก้วเก่งกุดเด็กดีคนละมาสูงอีกรอบปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ซ้ำนี่แล้วเนาะเฮ็ดหลายละท้อนเขามันสิย่อยเบิด เอาซ้ำนี่ล่ะพี่วีล่า แม่ใหญ่สี เอาซ้ำนี่เนาะผมอยากไปนอนก็ประมาณนี้แหละครับภาษามือไม่ออกเสียงแต่ว่าผมก็จะเออเออหน่อยดอกแต่ก็ค่อยๆฝึกไปนั่นแหละครับแล้วก็พักไปเล่นนะครับอย่าไปเล่นแล้ว จะได้ให้สมองมันพักผ่อนหน่อยเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่มาดูพี่ Droopy ฝึกรับคำสั่งแบบไม่ใช้เสียงครับสวัสดีครับ
พวกมันตั้งหัวได้ไปเลย แล้ว